เกิดอะไรขึ้นบ้างครับโค้ชอุ้มถ้าเทียบจากเกมนัดที่แล้วที่เป็นเกมนี้ที่ทั้งคู่นี้เจอกัน
ความระมัดระวัง
ครับ
ฟุตบอล FA ครับในช่วงต้นๆอย่างเงี้ยแหละครับไปผีผามากไม่ได้ดูจังหวะจากคนกันอยู่แล้วก็มันเป็นโอกาสของทีมเมืองทองก่อน
ครับ
ซึ่งตรงนี้ต้องยอมรับว่าอดิศักดิ์ไกรสอนเข้าฮอตดีมากเข้าฮอตนี่คือวิญญาณการเข้าฮอตของศูนย์หน้าทีมชาติไทยเลยครับตอนนี้ครับ
ครับ จุดเปลี่ยนในเกมนี้คือคริสซองโดเข้ามาในและกรกฎตามโดเข้ามาทำให้ทางขวามีพื้นที่และอานนท์ไม่ได้ลงมาปิดในเกมรับนะครับรู้ตัวอีกทีเนี่ยธีรศิลป์อยู่ฝังอยู่ทางขวาแล้ว
ใช่ แล้วคนผ่านฟุตบอลในข้างสนามคือธีรศิลป์ซะด้วยเตะบอลแม่นมากครับ
ครับและจุดเปลี่ยนอีกเรื่องหนึ่งคือบุรีรัมย์โดนแดงโดยตรงจากบรูโน่นะครับ
เนี่ยแหละครับจุดนี้จุดหนึ่งโชคร้ายนิดหนึ่งครับลูกนี้บุรีรัมย์
ครับ จังหวะขึ้นแล้วเนี่ยเจ้าตัวมีจังหวะ2นะครับมีเท้าไปกระทุ้งใส่หน้าอกของธนบุญเกษรัตน์ตรงนี้ผู้ตัดสินเป่าฟาวล์แล้วแต่พอจังหวะ landing ลงมาแล้วเนี่ยเท้าขวา ออกซ้ายครับซ้ายนี่ครับไปกระทุ้งตรงนี้ผู้ตัดสินเห็นนะครับแดงโดยตรงครับ เหลือ10คนสกอร์ตามหลัง 0-1
ธรรมดาแล้วเนี่ยก็ต้องวิ่งเยอะกว่าทีมเมืองทองอยู่แล้วพอเหลือ10คนเนี่ยถ้าสถานการณ์จะดีขึ้นต้องวิ่งเยอะกว่านี้ครับและต้องทำประตูคืนมาให้เร็วที่สุดลูกนี้เกือบได้เลยนะครับเนี่ย
ครับ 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 แต่ก็ถือว่าเป็น super save ของกวินครับ
แหละ ครับโอ้โห
แล้วก็อีกหนึ่งบล็อกของทริสตองโด
คือทุกอย่างเนี่ยของทีมบุรีรัมย์นี่มาดีหมดแล้วครับพักอกวอลเล่แต่ว่าติดเท้าของกวินครับดีกว่าครับ
ครับ พอไม่เสียประตูตีเสมอเนี่ยเกมก็ยังอยู่ในการครอบครองของ SCG เมืองทองแล้วไล่กดดันในพื้นที่ของบุรีรัมย์ซะจนพลาดเองแล้วเป็นประตูที่2นะครับ
ประตูนี้นี่โอ้โหต้องยอมรับธีรศิลป์แดงดานะครับยิงก้าวเดียวเลยนะครับเนี่ยปั่นไซด์โป้งโค้งๆครับนี่ครับสามเหลี่ยมเลยเนี่ยแหละครับบังประตูเห็นชัดนะครับมีช่องนั้นนิดเดียวเองครับเนี่ยปั่นโค้งๆเลยครับ
ครับ
สวยงามมากครับ ก้าวเดียวเลยครับเนี่ยปั่นเลย
ครับ